กรมโยธาธิการและผังเมือง จัดกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันสำคัญของชาติไทย วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2568 วันที่ 4 มิถุนายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา นายพงษ์นรา เย็นยิ่ง อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมือง เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันสำคัญของชาติไทย วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2568
โครงการฝึกอบรมการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานทำให้สามารถใช้อุปกรณ์สำหรับการช่วยชีวิต โดยเฉพาะการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ หรือที่เรียกว่าเครื่อง AED ซึ่งไม่เพียงแต่จะสามารถช่วยเหลือบุคลากรภายในหน่วยงานเท่านั้น ผู้เข้ารับการอบรมจะได้รับความรู้ที่ถูกต้อง สามารถนำความรู้นั้นไปใช้ช่วยเหลือคนในครอบครัวและผู้อื่นในสังคม กรมโยธาธิการและผังเมืองได้ตระหนักถึงประโยชน์ของการฝึกอบรม โดยได้มีการจัดอบรมในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 และได้มีการติดตั้งเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ หรือเครื่อง AED แล้วจำนวน 5 เครื่อง ประจำตามจุดต่างๆของกรม ซึ่งจะสามารถช่วยเหลือผู้ประสบเหตุได้ทันท่วงที โดยการฝึกอบรมในวันนี้มีวิทยากรจากศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน และจิตอาสาพระราชทานจำนวน 45 ท่าน มาร่วมถ่ายทอดให้ความรู้แก่บุคลากรของกรม นับเป็นโอกาสที่ดียิ่งสำหรับท่านทั้งหลาย จึงขอให้ทุกท่านตั้งใจฝึกปฏิบัติ เพื่อให้การฝึกอบรมในวันนี้สำเร็จประโยชน์อย่างแท้จริง และขอให้ประสบแต่ความสุข ความสวัสดี ความเจริญก้าวหน้า และความสำเร็จในสิ่งที่พึงประสงค์โดยทั่วกัน เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2568 ณ บัดนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมรับการฝึกอบรมจากวิทยากรและทีมจิตอาสา 904 โดยพร้อมเพรียงกัน ขอบคุณครับ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย การฝึกปฏิบัติการกู้ชีพขั้นพื้นฐาน Basic CPR และการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ หรือเครื่อง AED รุ่นที่ 3 โดยมีดร.อิทธิพงษ์ ตันมณี หัวหน้าผู้ตรวจราชการ กรมโยธาธิการและผังเมือง เป็นผู้กล่าวรายงาน พลอากาศเอกสุบิน ชิวปรีชา กรมวังผู้ใหญ่ในพระองค์ 904 รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่ จิตอาสาพระราชทาน เป็นวิทยากรหลัก พร้อมด้วยทีมวิทยากรจิตอาสา จากศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน 904 จำนวน 45 คน เพื่อถ่ายทอดความรู้ให้บุคลากร กรมโยธาธิการและผังเมือง มีทักษะและมีความพร้อมในการเป็นผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินเบื้องต้น สามารถช่วยเหลือผู้ประสบเหตุได้อย่างถูกต้องปลอดภัยและรวดเร็ว ทั้งนี้มีผู้ร่วมกิจกรรมประกอบด้วย ผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงานราชการ พนักงานทำความสะอาด และพนักงานรักษาความปลอดภัย จำนวน 150 คน ณ ห้องประชุม 501 ชั้น 5 อาคาร 11 กรมโยธาธิการและผังเมือง ถนนพระรามที่ 6